อันนี้เป็นเมนูสำหรับผู้ที่เกิด ประมาณพ.ศ. 1960 6162 อะไรพวกนี้
ยังไม่เกิดเลย อ๋อแบบว่าฟันฟางไม่ดีก็ทานได้ แซนด์วิชเค้กฟาร์มเฮาส์สอดไส้ครีม2ชั้น ราคา 10 บาทเองนะเธอ มีรสวานิลา ใบเตยและกาแฟ รีบๆไปหาซื้อกันด้วยล่ะ เดี๋ยวจะหาว่ามีของอร่อยแล้วไม่มาบอกกัน กลับมาพบกันอีกแล้วในรายการ
ป้อมโชว์
และตวงชิมค่ะ เราอยู่กันที่ร้านเชฟป้อมคิทเช่นค่ะ สาขาเจริญนคร อยู่ติดริมถนนนะคะ ระหว่างซอยเจริญนคร 57 ถึง 59 วันนี้เชฟจะมานำเสนอเมนูที่เรียกว่าคนฮ่องกงเนี่ยติดใจนักติดใจหนาแล้วก็คนไทยเนี่ยก็ขายดี เมนูนี้ชื่อ
เนื้อสันฮ่องกง
เนื้อสันในฮ่องกง
จงเซ็กเหงาจงเซ็กนี่คือสไตล์จีน
จงเซ็ก
เหงานี่คือควายหรือเนื้อวัว
อ๋อจงเซ็กเหงา
ชื่อเต็มจงเซ็กเหงาหยก
จงเซ็กเหงาหยก
เหงาหยกคือเนื้อวัว
เนื้อวัว แล้วทำไมเนื้อของเชฟมันซีดๆเงี้ย
ครับ คือเราปล่อยน้ำให้เลือดเขาออกไปหมดสมัยก่อนเนี่ยเนื้อมันยังไม่ดีเหมือนสมัยนี้
เนื้อมันจะเหนียวเหรอ
เหนียวสันในเนี่ยเราไม่ได้ใช้เนื้อนอกเราใช้เนื้อในนะฮะก็เราให้เลือดมันออกไปเพื่อเราจะหมักรสชาติเข้าไป
อืม อ๋อ
ให้เขามีความนิ่ม
แช่น้ำนานเท่าไหร่คะ
แป๊บเดียวแค่นั้นมันตีตีตีให้เลือดออก
แล้วก็ตีให้ตัวเลือดมันออกจากเนื้อ
ใช่
อย่างนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้สนใจความหวานของเนื้อเลย
มีนิดหน่อยครับยังมีอยู่นิดหน่อยมีแต่รสมีกลิ่นนิดหน่อย
มีกลิ่นเนื้อโอเคค่ะมาเริ่มทำเลย
ครับ คือตอนนี้เราจะทำน้ำซอสก่อน
ค่ะอันนี้คือถ้วยนี้คือน้ำซอสสำหรับเมนูเนื้อสันในฮ่องกงนะคะ
ครับผมโอเคเครื่อง
ประกอบด้วย การ
อบเชย
อบเชย
นะครับพริก
พริกชี้ฟ้าแดง มะเขือเทศ
มะเขือเทศ
โป๊ยกั๊ก หอมใหญ่
แครอท
แครอท
ขึ้นฉ่าย
ขึ้นฉ่าย ที่บ้านตวงอะชอบหอมรู้ไหมเชฟ
ชอบอะไรนะ
ชอบหอมทำกับข้าวมาก็เดี๋ยวขอหอมหน่อยขอหอมหน่อยนั่นนะ
แล้ว อร่อยมากอร่อยอร่อยมีความสุขแล้วกัน
อันนี้ก็ใส่น้ำลงไป
ครับ
แล้วจะไปต้มเหรอคะเชฟ
ครับต้มให้เอากลิ่นหอมเขาออกมาเอาไปเลยเอาไปต้ม
แล้วไม่ใส่ไอ้พวกนี้เหรอ
ไม่เดี๋ยวต้มเสร็จแล้วมากรองเอาน้ำอย่างเดียวมาผสมตรงนี้
อ๋อเอาน้ำเอากลิ่นของน้ำนี่เหรอคะเชฟ
ใช่
เพื่อมาผสมตรงนี้
ใช่
แล้วจะออกมาเป็นแบบนี้
ใช่
ในระหว่างนี้อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่อง YouTube มาดามตวงนะคะ playlist ป้อมโชว์ตวงชิมค่ะแล้วยังมีเมนูอื่นๆอีกมากมายนะคะถ้าอยู่ใน Facebook ก็อย่าลืมกดอะไร
กด
ไลค์กดแชร์ด้วย ตอนนี้นะคะเชฟก็กำลังจะหมักเนื้อนะคะเนื้อสันในนะคะ
เฮ้ยเอาน้ำขวดที่ไม่เย็น คือน้ำเย็นเนี่ยโซดาไบคาร์บอเนต
มันไม่ทำงาน
ไม่ทำงาน
อันนี้คือผงโซดาเบกกิ้งโซดาเชฟ
อันนี้เนี่ยเราจะบอกตามเคมีเลยนะฮะไอ้ตัวนี้ไม่ใช่ว่าหมักแล้วเข้าตู้เย็นได้เลยอย่างที่มี แฟนเพจบางคนก็บอกหมักแล้วเข้าตู้เย็นได้เลยมันเข้าไม่ได้นะฮะ
เพราะว่ามันจะไม่ทำงาน
ไม่ทำงาน
ก็คือ
จริงมันต้องให้มีความ room temperature
อุณหภูมิมันจะทำงานตอนที่อุณหภูมิแบบอุ่นๆ
ใช่เสร็จแล้วพอมันหมักได้ที่เราถึงเข้าตู้เย็นเนี่ยเพื่อไม่ให้เขาทำงานแล้ว
เข้าตู้เย็น ใครไม่เข้าใจก็เข้าไปดูคลิปหมักเนื้อนะคะจะเข้าใจก็เชฟจะเอาน้ำไปผสมกับตัวเบกกิ้งโซดา แล้วก็จะเอาไปใส่ในส่วนของเนื้อสันในเนื้อสันในเนี่ยเราก็หั่นแล่ความหนาสักประมาณ
50 เซนได้ไหมได้ไหมครึ่งนิ้วอ่ะ
ฮะ ครึ่งนิ้วค่ะความหนาประมาณสักครึ่งนิ้ว
ครับผม
เชฟเอาตัวเบกกิ้งโซดาซึ่งผสมกับน้ำแล้วก็มาคลุกเคล้ากับเนื้อถือว่าเป็นการหมักให้เนื้อเนี่ยนุ่มๆค่ะ
เราจะใส่น้ำมันหอย
เราก็ จะมีหมักเครื่องปรุงรสลงไปนะคะน้ำมันหอยแล้วก็วูสเตอร์ไชร์ซอส ก็
น้ำตาลทราย
น้ำตาลทรายอันนี้
จำไว้อย่างเวลาหมักเนื้อเนี่ย
ต้องหวาน
ต้องหวานนะครับพริกไทย
ก็พริกไทย เชฟก็ใส่ไข่ไปนี้1ใบ
ครับ
ก็ใส่แป้ง ใส่น้ำอีก แล้วก็ คนให้เขาเข้ากันใช่ไหมคะเชฟ
ใช่ครับ
ก็ราดเข้าไปบนเนื้อแล้วก็คลุกเคล้า อันนี้เนี่ยเดี๋ยวคลุกเคล้าจนน้ำมันก็จะแห้งไปไหมเชฟ
ใช่มันก็จะมาอยู่ในเนื้อ โอเคเราก็จะพักเขาไว้ขนาดนี้เดี๋ยวให้เขาดูดน้ำเข้าไป
โอเคหลังจากนั้นก็จะพักไว้เท่านี้ก่อน เนื้อมันหมักเข้าที่แล้วนะคะเชฟก็จะใส่น้ำมันพืชเป็น อันดับสุดท้ายนะคะ Kitchen Care Daily Cleaning ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดครัวสูตร food grade ปลอดภัยจากสารเคมีที่เป็นอันตรายต่อร่างกายสามารถขจัดคราบไขมันและคราบสกปรกต่างๆออกจากพื้นผิวได้เป็นอย่างดีและมั่นใจได้ว่าสะอาดปลอดภัยไร้สารเคมีตกค้างหาซื้อได้แล้ววันนี้ Kitchen Care Daily Cleaning
เราก็จะมาตวง
อันนี้เราจะทำน้ำปรุงรส
ใช่
เนื้อสันในฮ่องกงต่อนะคะจะมีน้ำตาล เกลือเหรอคะเชฟ
ครับผมบาร์บีคิวซอส
บาร์บีคิวซอสมันจะเป็นรสชาติหวานๆนะ
ใช่มันเหมือนกับมะขามเปียก
ถ้าไม่ได้มีHB ซอสเอาซอสอื่นได้ไหม
มันจะมีก็ซอสบาร์บีคิวทั่วไป
แมคคอมิกก็ได้นะ
แมคคอมิกเนี่ย มันยังไงดีอ่ะมันเป็นยี่ห้อใหม่แล้วมันอร่อย
ใช่เพราะว่าเขาเป็นสปอนเซอร์รายการด้วยเชฟ
อ่ะแล้วไม่บอกจะได้บอกให้มันดีหน่อย เอาวูสเตอร์เชอร์
Worcestershire sauce อ๋อแล้วเราก็เอาน้ำที่ต้ม
ใช่
มากรองใส่ ก็คือผสมเข้าไปให้เป็นอยู่ในเนื้อเดียวกันใส่สี
ใช่
แดง
แดงส้ม
แดงส้มลงไป แล้วเราต้องไปเคี่ยวไหมคะเชฟ
เคี่ยวให้ครับเป็น
เคี่ยวไปอีกหน่อย
ข้นแบบนี้
ให้มีความข้น
ครับเอาไปเคี่ยวไป
เชฟนี่เคี่ยวบ่อยเลยนะเคี่ยวมากเลยอะเชฟอะ
ไม่เคี่ยวอยู่ไม่ได้ถึงป่านนี้
เคี่ยวมากมันจะเหนียวนะเชฟ
ไป ไป โอเค
มา ได้แล้ว อ้าวเชฟก็เอาคะน้าลงไปลวกนะคะน้ำเดือดเดือดเดือดแล้วก็คะน้าลงไปลวกเลยค่ะ ลวกอย่างเดียวค่ะเชฟ
ใช่
เราต้อง
ลวกสองอย่างไม่ได้
ลวกทีละอย่าง
ลวกทีละอย่างได้
แล้วตอนนี้เนี่ยเชฟก็เอาคะน้าไปคลุกน้ำมันเหรอคะ
ใช่มาผัด
ผัดคะน้า
น้ำมันหอย
กับน้ำมันหอย ก็ใส่น้ำมันหอยนะคะ ลงไปแล้วก็คะน้าลวกแล้วก็ใส่เหล้าราดลงไปค่ะ
ตอนนี้เป็นเหล้า
แล้วก็คั่วให้ไฟลุกกระทะแบบนี้แหละ มันถึงจะได้หอมมาก หอมแล้วหอมแล้วหอมแล้ว มาแล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีเนื้อใช่ไหมคะเชฟ
ครับผม
โอ้โหเชฟ
เราจะทอดเนื้อ
วอร์มกระทะหรืออุ่นกระทะนะคะเพื่อจะเอาเนื้อลงไปทอดค่ะเนื้อที่เราหมักเตรียมเอาไว้ตรงนี้นะคะเดี๋ยวเชฟจะเอาลงไปทอดแล้ว แล้วเชฟก็เอาเนื้อใส่ในนั้นมีน้ำมันป่ะเชฟ
มีครับ
มีนิดหน่อยเหรอ
ครับ
ใช้ไฟร้อนหรือไฟอ่อน
ไฟร้อนนะ
ใช้ไฟแรง มันเหมือนแค่จี่กระทะไหมอ่ะ ไม่ได้ทอดน้ำมันเยอะอ้าว สาดน้ำมันกันเข้าไปค่ะ กำลังพูดเลยอ่ะ
คือน้ำมันน้อยนะทำการเจียนเพื่อให้เนื้อก็หอม
อ๋อเข้าใจเข้าใจอ๋อตอนแรกก็คือเหมือนกับว่าจี่ให้เนื้อมันเจอแบบความร้อนแบบจากกระทะมันจะสะดุ้งไฟมันจะเกิดความหอมเนี่ยคือศาสตร์อย่างหนึ่งสำหรับการทำอาหารจีนเนาะ
อ่าใช่ เนื้อตัวเนี้ยต้องประมาณ medium well medium rare ก็ไม่ได้มันต้องกึ่งกึ่งเกือบจะไปถึง well done
จริงๆเมนูนี้มันเป็นเมนูคลาสสิกของฮ่องกงไหมเชฟ
คือผมเนี่ยพูดไม่ออกเพราะว่า
ทำไมอ่ะใครปิดปาก
เมื่อก่อนเนี่ยผู้ร้านอาหารที่เป็นไลท์ๆอ่ะที่ลงท้ายด้วยคำว่าไลท์ๆเนี่ยเขา
อ๋อ
นะฮะ
อ๋อโอเคเออจำได้
เขาเนี่ยจะเป็นไหหลำ
อ๋อ
เขาบอกอาหารจานนี้ก็ของเขา
ไหหลำ
นะคราวนี้เนี่ยคนกวางตุ้งก็บอก
เชฟใส่ หอมใหญ่ลงไป
คนกวางตุ้ง ก็บอกไปว่าเป็นของเขา
อ๋อคนกวางตุ้งก็บอกว่าเป็นของคนกวางตุ้งตั้งแต่มาดามแบบยังอยู่ประถมอ่ะ คือเห็นจานนี้ตั้งแต่ประมาณประถมอะค่ะ แล้วก็ ร้านเขาอยู่แถวแถวสยามสแควร์
พวกร้านบ้านเล็กๆเคยได้ยินไหม
บ้านเล็กๆบ้านอะไรบ้านเล็ก
ลิตเติ้ล
อ๋อลิตเติ้ลเออใช่ใช่ใช่
พวกนี้เขาก็จะบอกว่าเป็นของเขา
ลิตเติ้ลพวกบ้านเล็กๆเออ แล้วก็แถวสยามก็มีพวกไลท์ๆอ่ะก็มีจานนี้
ใช่ เราชอบนี่
อ่า
หรือแม้กระทั่งร้านลูกครึ่ง แต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ได้ทำแล้วร้านดาวเทาสมัยก่อนเขาขาย
อ๋อใช่ใช่ใช่พวกเหมือน coffee shop อะนะเชฟ
ใช่
อืม สมัยก่อนนะสมัยโบราณอ่ะก็จะมีแบบร้าน coffee shop ซึ่งขายแบบอาหารจะเป็นเรียกว่ากึ่งกึ่ง mix ตอนนี้เชฟก็เอาเนื้อใส่ลงไปแล้วก็เอาอะไรใส่นะเอาซอสใส่ใช่ไหม
อันนี้เราจะใส่เหล้า
เหล้า วนเหล้าลงไปอีกค่ะ เพื่อให้ความหอม อันนี้เนื้อนี่ไม่เอาแล้วเก็บ
เคล็ดลับของตัวนี้ถ้าคุณเจียนไม่เต็มที่เนี่ย
เป็นยังไง
มันจะไม่หอม
อ๋อมันก็แค่รสชาติแต่มันไม่มีความหอมใช่ไหมคะเชฟ
ใช่
โอ้ โอ้น่ากินมากเลยท่านผู้ชมคือมันน่ากินแบบสุดยอดอะดูเนื้อแล้วมันเด้ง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 อะแล้วก็กลิ่นของซอสนี่โอ้โห ตาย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 เชฟ
ว้าว
ข้าวสวยร้อนๆมาหนึ่งจานเดี๋ยวนี้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
เนี่ยง่ายมากอร่อย
อร่อยแน่นอน
ซอสเนี่ยถ้าคนไม่ชอบหมูไม่ชอบเนื้อ
หมูได้
เอาเป็นหมูก็ได้ หมูก็คือเอาหมูนุ่มอ่ะที่เชฟทำอ่ะ
อ่ะ
หมักแบบเดียวกันเลยแต่หั่นหมูให้หนาหน่อย
หนาหน่อยโอเค
โอเค หรือบางคนไม่ชอบหมูเป็นไก่ก็ได้ไก่เนี่ยก็ทั้งสะโพกหั่นชิ้นใหญ่หน่อยแล้วก็หมักไปที่สอน เหมือนกันแล้วก็ซอสตัวนี้หรือถ้าคนไม่ชอบ3อย่างนี้ชอบเป็นปีกไก่ก็ได้เขาเรียกปีกไก่เหล้าแดงก็ซอ
เหล้าแดงก็คือซอสนี้เหมือนกัน
สตัวนี้ ตัวแต่ปีกไก่เหล้าแดงเนี่ยมันจะเปลืองหน่อย
yes ทำไมอ่ะ
มันจะต้องมีน้ำที่มีฟองๆเยอะ
มันเปลืองเครื่องเคียงเลย
ใช่น้ำองุ่นเน่านี่อร่อยมากเลย
อ๋อไอ้ที่หมักไว้จนเน่าอะนะ
ที่แบบ
เชฟ
ซาโต้อะไรพวกนี้
ชาโต้ไม่โต้แล้วไปโต้กันเถอะปาเชฟไปชิมกัน โอ้เชฟ
เมนูสำหรับท่านที่ชอบทานเนื้อ
ก็ได้
โอเค
อ่ะ นี่ เมนู เนื้อสันในฮ่องกง
อย่าใช้ฟันใช้ลิ้นบดขยี้
มันก็ดูเป็นคนแก่เนี่ย
ความนิ่มของมัน
ไหนเชฟทำดิ
มันมีหอมใหญ่ไม่ได้แล้ว
เอาแบบไม่ต้องมีหอมใหญ่เนี่ยใช้เชฟบอกว่าให้ลิ้นบดขยี้ มันดูเป็นคุณยายอ่ะ เวลาเคี้ยวอ่ะมันก็นุ่มแล้วมันก็นุ่มจริง นุ่ม
คือจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ดีอย่างเนื่องจากว่ากระเพาะไม่ต้องทำงานหนักมาก
แต่ว่าอันนี้แบบไม่ค่อยได้กลิ่นเนื้อเลยนะเชฟ
ใช่ เพราะว่ากลิ่นซอสมันก็แรง เลือดแล้วก็ออกอันนี้เป็นเมนูสำหรับผู้ที่เกิด ประมาณพ.ศ. 1960 6162อะไรพวกนี้
ยังไม่เกิดเลย
รุ่นปี70 80ทานได้หมด
อ๋อแบบว่าฟันฟางไม่ดีก็ทานได้
เนื้อเนี่ยบางคนไม่กินเพราะมันเหนียว แล้วจริงๆนะเป็นเหตุสาเหตุที่มีการหมักเนื้อเกิดขึ้นเพราะสมัยก่อนเราไม่มี ภาคเกษตรการเลี้ยงวัวเนี่ยไม่มีการเพิ่มไขมันไป
ในเนื้อ
ในเนื้อ
รสชาติของจานนี้นะคะก็เนื้อนุ่มๆที่ตามที่บอกแล้วก็กลิ่นของตัวซอสรสของมันเนี่ยก็ออกหวานๆหน่อยๆเค็มๆนิดๆนะคะก็บอกเลยว่าอันจานเนี้ยผู้ใหญ่ที่เคยกินแบบ เมนูนี้ก็กินแล้วยังระลึกถึงสมัยก่อนที่ยังเคยกินนะก็ถ้าเด็กสมัยใหม่เนี่ยลองกินดูเพราะว่าน่าจะเข้ากับทุกเพศทุกวัยแหละ
ใช่
เชฟเพราะว่า
น้ำเป็นฟองๆเนี่ยอร่อย
อีกแล้วน้ำฟองอีกแล้ว
<laughs>
เมนูนี้นะคะต้องบอกว่าอร่อยแล้วก็ไม่ยากนะเชฟเนาะ
ทำไม่ยากเพียงแต่ว่าเนื้อเนี่ยซื้อก็ซื้อเนื้อตลาดได้ไม่ต้องซื้อเนื้อบริษัท
ไม่ต้องเอาเนื้อดี นะคะ ดีงาม
ดีงามมาก
อร่อยมากค่ะก็อร่อยแบบที่มันได้รสชาติของความกลมกล่อมซอสต่างๆเนี่ยเอาไปใส่แล้วเคลือบเนื้อได้อย่างดีนะคะกินเปล่าๆหรือว่ากินกับข้าวสวยก็ได้แหละนะไม่ต้องกินกับน้ำฟองๆก็ได้
อย่าลืมว่า ซอสเนี่ยทำได้ทั้งหมูไก่
ไก่แล้วก็เนื้อลองดูนะคะเอาละค่ะอย่าลืมถ้าชอบก็กดไลค์แล้วก็ใช่ต้องกดแชร์นะคะอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะเป็นกำลังใจให้เชฟป้อมกับมาดามตวงด้วยนะคะเอาละค่ะวันนี้ต้องลาไปก่อนถ้าขี้เกียจทำก็มากินที่ร้านเชฟป้อมค่ะอย่าลืมนะคะพบกับรายการ
เมา ป้อมโชว์
และตวงชิมได้ใหม่นะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ
เมาไปเมาเนื้อ
เมาอะไร
เมาเนื้อ
เมาเนื้อ